สวัสดีค่ะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
สวัสดีครับผมขอสวัสดีพี่แอดมินทั้ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สี่สองและ
ครับสวัสดีครับ
FC ทุกท่านครับผม
ค่ะ ตอนนี้กะ FC เพิ่นกะรอคอยแต่อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์กับฟันให้ตรงๆเลยล่างพร้อมเนาะค่ะ92เม็ดเดียวห้ามกลับพร้อมแล้วย้ำคักย้ำแน่เนาะค่ะ แต่ตัวเลขเราก็ปล่อยไปแล้วนะคะก่อน หน้านี้ปล่อยไปแล้ว แต่ก็อยากมาถามอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อีกค่ะ ว่าตัวเลขนะคะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มีเพิ่มเติมบ่หรือว่ายังมั่นใจตัวเก่าค่ะ
อักษรมงคลงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2565 รัฐบาลไทยเฮาจะออกรางวัลสลากกินแบ่งให้ FC เฮา และพี่แอดมินที่จะไปลงทุนนี่รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน คืออักษรที่ผมจะให้ FC เฮาหรือพี่แอดมินนี่ทุกช่องนี่ไปลงทุนนี่รับทรัพย์แน่นอน คือยังยืนยันว่าอักษรมงคลที่ผมให้ก็ยังเป็นชุดเดียวอศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์จะให้อักษรมงคลทุกงวดนี่จะเน้นตัวเดียวเป็นหลักคือรับทรัพย์แน่นอนและรับทรัพย์แน่นอนผม
ค่ะก็ยังเป็นตัว มั่นใจตัวเก่าแต่ว่า งวด ปล่อยออกมางวดแรกเนาะค่ะจะมีตัวเลขอยู่สองชุดแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
มีตัวใดแน่แน่ก็ค่ะเดี๋ยว
ก็คือ มีเอาจังซี่เนาะครับผมคือ
เลขปูกุนแฮเลขปูกุนแฮ
เป็นจังซี่ครับผมคือรัฐบาลไทยเฮางวดรัฐบาลไทยเฮางวดวันที่1 กุมภาพันธ์นี่เดี๋ยวถ้าเป็นหนัง FC บางท่านก็สงสัยว่าคือ มีชุดเดียวว่าสักชุดให้ชุดเดียวชุดเดียวแต่ว่าเป็นหนัง FC บางท่านว่าคือ ตอนปล่อยคลิปครั้งแรกคือให้มี2ชุดคือรัฐบาลไทยเฮามีบนกับล่าง บนกับล่างนี่คือรับทรัพย์แน่นอนแค่นั้นคือเอาเป็นตัวยืนคือตัวหลัก คือเป็นตัวยืนตัวหลักนี่เข้าใจป่ะผม
ค่ะ
คือบนกับล่าง คือผมสิว่าให้เกินให้3ชุดบ่ได้ เพราะผมให้บ่เขาบนกับเขาล่างที่ผมบ่ไว้เข้าใจป่ะครับพี่แอดมิน
ค่ะ
มันก็เลย ก็ผมเสียเอาสู้ไว้เบิ่งก่อนนี่คือนี่คือตัวเน้นครับผมนี่คือ9 เกตชุดเดียวคือผมเน้น9 เกตนี่ก็คือถามพี่แอดมินว่า ถามว่า FC คอมเมนต์มาถามว่าคือมี83นำ คือเป็นหยังเขามี83นำก็มีกับแม่นอยู่ครับผมคือผมให้มันมีบนบวกล่าง
ค่ะ
บนบวกล่างตอนผมลงปล่อยอักษรมงคลชุดแรก คืออยากให้ FC เข้าไปลงทุน บนบวกล่างนี่คือมีบนมีล่างนี่ก็เลย คลิปแรกก็เลยให้83ไปนำเพื่อแต่ว่าให้ FC เข้าจะได้ไปลงทุน เพื่อรับทรัพย์แน่นอนครับผมคือเมื่อเป็นบนบวกล่างแต่ว่าถามว่าเน้นคือผมเน้นเก้าเกตตัวเดียวครับผมคือ
ค่ะ
ผมไม่ได้เน้นบนล่างนี่ครับผม งวดนี้เพราะมันเป็นอักษรวันออกวันอังคาร วันอังคารนี่ตรงกับวันอังคาร15 ค่ำยัง15 ค่ำคือเก่าแต่ว่าสิเปลี่ยนแต่เวลาย่ำดีของวันอังคารนี่คืออยู่ช่วงรัฐบาลไทยออกรางวัลที่หนึ่ง กับอันสองตัวไทยครับ บนล่างก็ง่ายเลยคือบนกับล่างรัฐบาลไทยเขาออกช่วงนั้นมันจะเป็นเวลาดีย่ำดีคือบนกับล่าง มันจะเป็นเก้าเกต
ค่ะ
ก็เลยให้เน้นเก้าเกต แต่ว่าหาก FC อยากลงทุน83ก็ได้เพราะมันเป็นบนบวกล่าง
ค่ะ
คือผมจะไม่ให้เกิน3ชุดเข้าใจป่ะครับผม ไม่ต้องกลับ
เต็มที่คือสองชุดเท่านั้นเพราะว่ามันมีบนกับล่างแม่นบ่ค่ะ
ถูกต้องครับผมเพราะบนกับล่างเต็มที่คือผมให้ว่าง่ายคือเต็มที่เลยนี่ผมให้2ชุดนี่คือเต็มที่แล้วผมให้เน้นเก้าเกตกัน FC เฮา ยังสงสัยอยู่นิดหน่อยว่า
ค่ะ
เป็นนั้นคือให้เก้าเกตตัวเดียวคือผมอยากบางท่านทุนหน่อย
อ๋อค่ะ
บางท่านทุนหน่อยหรือว่าง่ายกับสีลงทุน ก็เลยให้ลงทุนเก้าเกตตัวเดียว
ค่ะ
หากท่านจะลงทุน83น้ำก็บ่เป็นหยังกับความรับทรัพย์คือเก่า
นิ่งๆเนี่ยค่ะอาจารย์
คือ2ชุดนี่คือรับทรัพย์แน่นอน
ค่ะ
จับนิ่งๆเลยค่ะ อาจารย์
เข้าใจว่าครับผม
ค่ะ ก็เข้าใจแล้วค่ะเพราะว่า รอบแรกเนาะค่ะ กับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์กับปล่อยออกไป97กับ83เนาะค่ะคลิปแรกเลยที่ปล่อยตัวเลขออกไปเนาะค่ะวันนี้อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่าตัวเลข
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ของรัฐบาลไทยมันจะมี3ตัวบนกับ2ตัวล่างเนาะค่ะ
ถูกต้อง
คือ2ชุดนี้เนาะค่ะทั้ง83ทั้ง97สามารถมาทั้งบนและล่างดีบ่ดีถูกทั้งบนทั้งล่างในงวดนี้แม่นบ่ค่ะ
ถูกต้องครับผมก็เลยปล่อย2ชุดก็เลยบ่ปล่อยเกิน3ชุดเข้าใจป่ะครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ แต่บาทตาคันสมมติว่ามี5บาท บางท่านเนี่ยเพิ่นมีเงินอยู่5บาทนี่ละ เพิ่นงบหน่อยเนาะค่ะเพิ่นบ่มีเพิ่นก็อยากได้เงิน5บาทคันไปแบ่งมันก็แฮงได้หน่อยเพิ่นก็คือฟันตัวนี้ไปเลย
ครับผมเก้าเกตตัวเดียวเลยครับผม
ค่ะ
อยากให้ FC เฮาพูดงบหน่อยก็ว่าง่ายคือว่าให้เข้าใจคือ
ค่ะ
ให้เน้นเก้าเกต
ค่ะ
ตัวนี้ ลงทุนก็ได้บ่ลงทุนก็ได้ แต่ถามว่ายังงงอีกอยู่ว่าแบบนี้
ค่ะ
คืองบหน่อยแล้วครับผมให้ยึดงบเป็นหลักครับผม
ค่ะ
กันงบหลายอยากกันลงทุนเก้าเกตตัวเดียวก็ได้วันนี้บางท่านก็อยากกลับก็บ่เป็นหยังแต่ว่า
เดี๋ยว ค่ะ
ออศักดิ์สิทธิ์ให้ออศักดิ์สิทธิ์ให้เลขเป็นเอกลักษณ์คือให้ อักษรมงคลชุดเดียวคือเก้าเกต
ตรงตัว
ถูกต้องครับผม จะให้ทุกคลิปเมื่อ FC ติดตามนี่ทุกงวดทุกงวดเดือนหนึ่งจะมี2งวดกันว่าตามปกติงวดวันที่1กับงวดวันที่16ของทุกเดือนนี่ FC ลงทุนไปจะได้รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนหากติดตามพีแอดมิน ของสพระโศกก็ดีของแม่นวลพระรวยก็ดีของมนตการก็ดีของแม่น้อยก็ดีพระรวยนี่ ปีหนึ่งมี12เดือนก็คือ2งวด รับทรัพย์แน่นอนครับผม หากติดตามไป17 มกราคมนี่รับทรัพย์มาแล้วครับผมเน้นให้ตัวเดียวให้92รับทรัพย์มาแล้ว แล้ววันนี้ มาถึงตอนนี้ นี่คืองวดวันที่1 กุมภาพันธ์นี่งวดที่2นี่ โอ้ขอโทษครับผม
บ่เป็นหยังค่ะ
บ่อยาก ว่าหลายๆ
มันเป็นเรื่องปกติค่ะ
คือ อยากให้ FC ของพีแอดมินทุกช่องนี่ได้รับทรัพย์ก้อนตัวผมก็เลยเน้นให้97
ค่ะ
ก็คือมันเป็นเอกลักษณ์ของผมต้องให้อักษรมงคลชุดเดียวเข้าใจไหมครับผมถึงสิมาสองชุดกับยาแต่ว่าผมให้ชุดเดียว
เน้น ค่ะ ก็ขึ้นเน้นชุดเดียว
ถูกต้องครับผม
เน้นให้คืองวด92นะคะ
ครับผม
แต่97นี่อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่านะคะ ความรู้สึกของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่ามันจะมาล่างหรือว่ามาบนค่ะ
เอาความรู้สึกหรือบอกง่ายๆแบบเอา
เอา
ให้แบบไปลงทุนคือเพื่อจะบ่ได้ทรัพย์สนนะครับผมเนาะ
ค่ะ
อักษรมงคล คือเป็นไปได้สุดที่กว่าเน้นเก้าเกียรติแล้วเลยอยากรู้จักกันว่าครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นบนครับผม
ก็97นี่น่าจะมาบน เพราะว่างวดที่ผ่านมา92อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ฟันลางเลยเด้อค่ะ
ครับผมแต่ว่า ครับผมแต่ว่าเน้นเก้าเกียรติคือรัฐบาลไทยเฮา กับผู้ลงทุนกับลอตเตอรี่ไว้ครับก็ดีครับผมลงทุนไปเลยครับเพราะว่ามันก็เป็นได้ทั้งล่างทั้งบนแต่ว่าให้ลงทุนเก้าเกียรติขึ้นเน้นเก้าเกียรติครับผม
97ไม่แน่
ครับผม
คุณอาจถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถูกต้องครับผมกันว่าบนก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งได้ทันทีเลยครับผม
ค่ะ เห็นแล้วค่ะคันสองตัวล่างเฮ้าเน้นไปที่83เลยค่ะคันอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมั่นใจว่า97สิมาบนเนาะค่ะ อันนี้คือกะให้พิจารณาเบิ่งคันแม่นแอดฟังอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เว้าอยู่นี่83สำหรับแอดนะคะก็จะนักไปทางล่าง97จะนักไปทาง บนเนาะค่ะกะแต่ว่าของ FC ก็ให้พิจารณาเองนะคะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เว้าให้ฟังชัดเจนสมซื่อเล่าเนาะค่ะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะคะ นี่เนาะค่ะ ฟันให้แล้วบัดนี้ค่ะ ขอถามอีกก่อนค่ะ <laughs> จะว่าถามดูเด้อค่ะ งวดเพราะว่างวดที่ผ่านมาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่าต้องซื้อเวลาเท่านั้นเท่านี้ต้องจ่ายเงินเท่านั้นเท่านี้เนี่ยค่ะ
อันนี้ครับคือผมก็บอกแล้วครับคืออักษรมงคลรัฐบาลไทยงวดวันที่1 กุมภาพันธ์นี่
ค่ะ
ตรงกับวันอังคาร15 ค่ำคือเก่าแต่ว่าย่ามดีคือเวลา 15:25 น.เป็นต้นไป วันนี้ ช่วงนั้นรัฐบาลไทยกำลังออก
ค่ะ
รางวัลที่1 2ตัวท้ายกับ2ตัวครับเอาว่าง่ายคือตัดออกมาแล้วก็คือ2ตัวบน
ค่ะ
นั่นกันภาษาบ้านเฮาก็เรียก3ตัวบนละแต่ว่าผมจะเรียก2ตัวท้ายครับ รางวัลที่1กับรางวัลที่1 2ตัวบนล่างรถ
ค่ะ
ให้เข้าใจวันนี้ มันเลยกันว่าตรงๆกันมันเลยย่ามดีแต่ว่าให้เฮาลงทุนเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อ
FC นี่จะลงทุนที่ผมจดให้นี่ให้ไปลงทุนเลย ความรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนรัฐบาลให้ออกมานี่ ก็คือมีแต่เก้าเกต อักษรมงคล
ค่ะ
ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโตนี้แน่นอน
ค่ะ
คือให้เน้นเก้าเกตให้บนบวกล่าง
ค่ะ
ก็ได้ กันคือพี่แอดมินถามมากผมก็บ่อยากให้บอกว่าคือผมจะว่าศักดิ์สิทธิ์นี่ให้อักษรก็คือให้เก้าเกตตัวเดียวคือเก่า
ค่ะ
แต่ว่าอยากถามผมได้ก็บอกพี่แอดมินบอก FC เฮาว่า ให้ลงทุนคือเวลาซื้อก็คือมัน15:25 น.มันซื้อบ่ได้แล้วของมือรัฐบาลไทยออกเงินคือเป็นเวลาของ
อืม ค่ะ
อักษรมงคลนี่ ที่ผมจดให้นี่รับทรัพย์แน่นอน แต่ว่าFC เฮาอยากลงทุนยังสงสัยเวลาก็คือให้ได้เยียวนี่ละ
เริ่มหาหยิบจับได้เลยเนาะค่ะ
ครับผมหยิบเลยครับ ผม จะจ่ายกับน้องง่ายๆก็บอกตรงเลยจะจ่ายต่างก้อนก็ได้หรือจ่ายที่หลังก็ได้ เพราะ เฮาเอาเลิกตอนเพราะวันอังคารนั่นเลิกมันอยู่ตรงตอนออกรางวัลพอดี
ค่ะ
ผมก็เลยให้เม็ดเดียวไปเลยหรือชุดเดียวไปเลยคือเก้าเจ็ด
ค่ะ
ท่านที่ลงทุนบนล่างก็ได้รัฐบาลไทยซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้ก็ได้อย่างน้อยๆเจ้าก็ได้ล่างเจ้าก็ได้บนรถเพราะรัฐบาลไทยนี่ มันมีหนึ่งเอารางวัลที่หนึ่งมีบนกับล่างคือ กันชี้ตัวนาเขารางวัลที่หนึ่งกันออกบนเจ้าก็ได้คือเก่าครับผม แต่ว่าจะเป็นผู้โชคดี คนเกิดวัน ถ้าเจ็ดมือนี่มันก็มีเฉลี่ยออกมาแล้วมันก็ต้องมีผู้ได้รับทรัพย์ผมเลยบ่ชี้ให้ว่าเป็นผู้ใด
ค่ะ
แต่ว่ากันรัฐบาลให้กันไปลงทุนนี่ได้แน่นอนครับ ผมได้แน่นอนเก้าเจ็ดที่ผมจดให้เพราะ ย่ามดีอยู่เวลานั้นแล้วครับ ผมของวันอังคาร
บ่าย 3 โมง
ถูกต้องครับผม การเฮาก็ลงทุนแต่พี่แล้วครับพี่แอดมินให้
ค่ะ
FC เฮาลงทุนแต่เดี๋ยวนี้รับทรัพย์แน่นอนผม
ฝ่าวเด้อค่ะ
รับประกันว่ารับทรัพย์แน่นอนเก้าเจ็ดมันเหลือชุดเดียวคือเก้าเจ็ด
ค่ะ
ครับอาจารย์นิ่งๆอาจารย์
เพราะเอกลักษณ์ของอศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์ให้อักษรมงคลเก้าเจ็ดตัวเดียว
ครับ
ชุดเดียว
ค่ะ
ว่าเข้าใจนะครับเนาะ
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะบัดนี้ชัดเจนแล้วค่ะ กับฝ้าวหาซื้อเลยเด้อค่ะนี่รีบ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 เลยนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะคะ ที่ ให้แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้กับ FC แฟนช่องเนาะค่ะกับทุกๆช่องนะคะ ที่ได้ทายถ้ำอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ในเมื่อนี้กับร่วมไปถึงทีมงานทางอีสานใต้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ศักดิ์สิทธิ์คร
ะ
ครับ
ับ
สวัสดีครับ
โอ้ย ค่ะ เพื่อนนั่น
เอาก็เห็นเลขแล้วติ๊ก
เขาเห็นเลขแล้วเนาะเขาก็เขาไปเบิ่งแล้ว
ถูกต้อง นะ
เขาเห็นตัวเลขแล้วอันนี้สิ
แค่กระจายต้องผู้เขาชอบเขานี่คือแม่เขาแม่น้ำนึงนี่แหละเขาลงคนกับลงตัวเลขใส่กันนะ บ่เบิ่งที่